สวัสดีจ้ะ หลังจากที่ตัดแล้วยายสุ่มสิพามาเก็บบักขามนะจ้ะ โอ้ยต้นหน่วยใหญ่ๆ หน่วยใหญ่จังสิได้พี่น้องนี่นี่ถือมันบ่ทันได้เป็นในเลยนี่ ในอ่อนๆหนึ่งเลยหน่วยใหญ่ๆนี่ อืม หมากน้อยหมากใหญ่ อืม มาเอาไปกินสมเลยจ้ะยายสุ่มสิจัดการ ทำความสะอาดเมียนก่อนบัดนี้ เมียนงาบักขามก่อนบัดนี้ การเลยจ้ะจัดการเลย เออ ไปพี่น้อง อืม ตัดบักขาม อืมแต่หน่วยใหญ่ๆยาวๆเลยพี่น้อง หมากหน่อยหมากใหญ่เอาเบิดได้พี่น้องเก็บไปฝากเขามันได้ตัดแล้ว อืม ไปไปเบิ่งไกลๆยายสุ่มสิพาตัด อืมงานนี่ดกคัก เห็นบ่พี่น้อง งานนี่ดกแห้ง ดกเป็นโงนอยู่พี่น้องงานนี่ โอ้ย หัวทิ่มหัวตำแล้วพี่น้องเอ้ย นี่ค่ะพี่น้องเก็บเลย อืม อืม เอาไปกินด้วยจ้ะ คลิปที่สองเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ คลิปที่สอง ตัดแล้วก็เก็บทนตัวเก็บหน่วยมาเบิ่งค่ะ เป็นหน่วยใหญ่ๆหน่วยใหญ่ยาวๆพี่น้องเขาเป็นบ่หัก ปีเด้อล่ะ ปีที่แล้วพี่น้องเอ้ยเอาลงสองถังเอามาเอามาดอง มานั่งปอกกันว่าสั้น ยังบ่ได้เอาลงยังบ่ได้ถ่ายลง YouTube เนาะพี่น้อง ตอนนั้นเปิดช่องแล้วล่ะแต่บ่ใส่ใจสิเอาถ่ายคลิปลงเนาะ เป็นหน่วยใหญ่ๆเอาไปกินสมด้วยจ้ะ ใครอยู่ไกลมาเอาด้วยจ้าบางที ตอนนี้ข้าวตัดอยู่ได้ที่ตัดกับตัดอยู่ ตัดก็ยังตัดอยู่พี่น้องเลย ป้าของใหญ่เห็นแล้วคือตัดเดียวเบิดมาสิเก็บเบิด โอ้ย เบิ่งเอาส่วนหน่วยบ่พี่น้อง หน่วยไหนมันมาเฮิมนั่น เพิ่นหน่วยเหมือนมนๆน่ะเพิ่นเฮิมน่ะเด้อจ้ะ บักขามนี่ปีนี้อันบักขามต้นนี่ เพิ่นสิมีแต่ละปีเพิ่นจะมีสามรุ่น มีอ่อนมีแก่มีเฮิมเพิ่นสิออกเป็น หนึ่งปีเพิ่นสิออกสามสามเทื่อพี่น้อง หนึ่งปีหนึ่งปีเพิ่นสิมีอยู่สามรุ่น เพิ่นสิออกอยู่ตลอดเวลา แต่ว่าอันนี้สุกแก่ไปแล้วเพิ่นก็สิซ่อนดอกต่อ มี
สามสามฤดู
บักขามสามฤดูคือบักม่วงสามฤดูแหละพี่น้องแต่บักขามต้นมันเป็นสามฤดู ก็ว่าได้ บ่เคยขาดต้นจักเทื่อ มีกินตลอดทั้งปี สิกินอ่อนก็ได้กินกินแก่ก็ได้กินกินสุกก็ได้กิน กินเฮิมก็ได้กินพี่น้อง คุ้มถ้าจำไม่ผิดนะ บักขามต้นปลูกประมาณปีสามห้า
โอ้หาบอกสาม
โอ้มันว่าห้าสาม
ตัวแต่พี่น้อง
ตัวพี่น้อง ได้สูมจำถ้าจำไม่ผิดนะ ว่าที่แปลงนี้ซื้อปีห้าสาม พอซื้อแล้วก็ถมที่ถมที่ก็เอาบักขามมาปลูกเลยจ้ะเดี๋ยวค่อยเบิ่งอีกที่หนึ่งนะว่ายายสุ่มเก็บแดดลอยหลายปานใด มาไปกินเด้อจ้า บ้านบักขาม ตรงอีหลี